ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้เองโดยชอบพระองค์นั้น ขอนอบน้อมแด่พระธรรมเจ้า ขอนอบน้อมแด่พระสังฆเจ้าทุกๆพระองค์ กราบถวายความเคารพ พระเถรานุเถระ ทุกรูปทุกนาม และขอโอกาส เจริญไมตรีจิต และขอความเจริญในธรรม จงมีแด่ท่านสาธุชนผู้ฟังรายการ ในวันนี้ ดิฉันแม่ชี chinthakan thammarakkita ได้รับฉันทานุมัติจากมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย ให้มาดำเนินรายการธรรมโอสถในวันนี้ สำหรับธรรมโอสถ ที่จะน้อมนำให้ท่านทั้งหลายได้สดับฟัง ในวันนี้ก็คือ นิทานธรรมะ ว่าด้วยเรื่อง นางปิสุณาวาที มีเรื่องเล่าไว้แต่เดิมว่า เพราะว่าลิ้นมันมีกระดูก พูดอะไรก็ถูก เพราะมีกระดูกอยู่ที่ลิ้น แต่อยู่ต่อมาลิ้นไม่มีกระดูก เพราะมีผีสิง นิทานเรื่องนี้ เขาชื่อเพราะมีสองชื่อ ชื่อหนึ่งเรียกว่า นางปิสุณาวาที แปลว่า นางส่อเสียด ถ้าเป็นภาษาไทยกลางบ้าน เรียกง่ายๆว่า นางแต่หลอ เขาเล่ากันว่าเป็นบทเป็นกลอน ว่าก่อนที่จะเกิดมุสาวาจัง มนุสสานัง ยังมีสัจจา แต่ก่อนนี้ โรงศาลกระทรวงยุติธรรมนั้นยังไม่มี ไปยืมเงินยืมทองไม่ต้องแปะโป้ง หาพยาน เพราะปัญหาเรื่องลิ้นนั้นมันไม่มี ลิ้นยังไม่ถูกผีสิง ก่อนจะเกิดมุสาวาจัง มนุสสานัง ยังมีสัจจา ใช้ลมลิ้นไม่ปลิ้นปลอก หวานในขมนอกตีสองหน้า กล่าวถึงสองสามีภรรยา มีลูกสาว4 คน รูปร่างสวยๆทั้งนั้น แต่บังเอิญนิสัยตรงกันข้ามกับลูก แต่ละคนนั้นทำให้พ่อแม่รักไม่ลง ระอิดระอา นี่เป็นเครื่องประมาณความเลว เพราะว่าคนเราชั่วจนพ่อแม่ของตัวนั้นรักไม่ลงแล้ว อย่าหวังเลยที่คนอื่นเขาจะรักยืดรักยาวต่อไปได้สักกี่วัน แม้ว่าจะสวยหยาดฟ้าลงมาจากสวรรค์ จากกลีบเมฆ ถ้าลองพ่อแม่รักไม่ลงแล้วล่ะก็ ถือว่าแย่ เพราะพ่อแม่ธรรมชาตินั้นบังคับให้รักลูกดีชั่วก็ลูกผิดถูกก็เลือด แต่นางทั้งสี่คนนี้พ่อแม่รักไม่ลง แต่ละคนนิสัยเลวไม่ซ้ำแบบกัน นางคนหัวปีชอบมีแต่ผัวชอบเปลี่ยนตัวแทบทุกวัน พ่อแม่ตาลายจำลูกเขยไม่ได้แม้มันเปลี่ยนเร็วซะยิ่งกว่ารองเท้าเสียอีก นางคนที่สองรองลงมานั้นมีสันดานชอบขโมยไปบ้านใครตอกเส้นหนึ่ง เข็มเล่มหนึ่งมันก็เอา นางคนที่สามความระบุว่ากินจุ เหมือนหิวเหมือนโหย ตักข้าวเข้าพุง เหมือนเอากระบุงมาโกย พ่อแม่ร้องโอดโอยว่าอีลูกช่างกิน แม้คนนี้กินสะบั้นหันแหลก ทั้งสามคนนี้ยังไม่ร้ายเท่า นางคนสุดท้องน้องคนสุดท้ายร้ายกว่าใครสิ้น ชอบแต่หลอเป็นอาจิน นินทาคนนี้เสียดสีคนนั้นก่อความรำคาญทุกเช้าค่ำ สองตายายต้องหน้าดำเพราะลูกเจ้ากรรมทั้งสี่คน จึงหันหน้ามาปรึกษากัน ตัดต้นไฟเสียแต่ต้นลม เธอยายเอ้ย ทำอย่างไรเล่า จับมาลอยแพไป เสียใจเพราะลูกคงจะร้องไห้ไม่กี่วันก็จะลืม แต่ถ้าให้มันอยู่กับเราเนี่ย ก็เหมือนหาเหาใส่หัวให้เราทุกวันทุกวัน จึงตัดสินใจ ปล่อยลูกทั้งสี่ลอยแพสู่ปากอ่าว เรื่องราวมันน่าจะจบแต่ก็ไม่จบ ไปเจอเอาโจรสลัดแล่นเรือลัดเที่ยวร่อนเร่ มาพบเอาแพนางเสเพล ไอ้ตัวเอนึกพอใจ ไอ้หัวโจกเห็นหุ่นทั้งสี่นางเซ็กซี่หรืออย่างไรก็ไม่ทราบ ก็จึงรับขึ้นไปบนเรือ ก็พิจารณาว่า คนสวยๆถูกปล่อยเกาะมานี้ มันก็คงจะไม่มีอะไรดีอยู่นะ ควรจะแก้สิ่งที่มันไม่ดี นายโจรเป็นบัณฑิตก็พิจารณาอยู่พักหนึ่ง ก็จับได้ทั้งหมดว่า นางแต่ละคนนี้มีข้อเสียตรงไหน นางคนหัวปีชอบมีแต่ผัวเป็นคนเจ้าชู้ จึงยกย่องให้เป็นภรรยา แล้วสั่งให้สมุนล้อมเรียกว่าคุณนายคุณนาย ก็เลยต้องไว้ทีตั้งท่าไม่กล้าสัมสอนเหมือนก่อนมา สมเจตนาของโจรผ่าน ผ่านไปหนึ่งนางละ คนเราได้รับการยกย่องมียศมีเกียรติก็ต้องไว้เนื้อไว้ตัวจะเสเพลได้อย่างไร นางคนที่สองขี้ขโมยเก่ง ก็บอกว่านี่แน่ เธอรักษาลูกกุญแจรักษาเงินรักษาทองให้ดี ที่ฉันไปจี้เข้ามาไปปล้นเข้ามาเนี่ย ไปคอร์รัปชันเข้ามาไปฉ้อราษฎร์บังหลวงมา ไปรีดไปไถเข้ามานี้ก็ให้เธอทั้งนั้น รักษาให้ดี เท่านี้เองหมดท่าไม่รู้ว่าจะขโมยไปไหน มันเป็นของตัวเสียแล้วก็จึงแก้ได้ นางคนที่สามกินจุ จึงส่งไปที่แผนกอาหาร จะกินอะไรกินได้ตามสบายก็เลยเลิกตะกละ เพราะพุงกระทะมันอิ่มปี ที่มันตะกะ ก็เพราะมันหิวถ้ามันอิ่มเสียแล้วก็จะหายตะกละ แก้นิสัยได้อีก แต่ปัญหาเหลืออยู่ที่นางคนสุดท้าย นายโจรแก้ไม่ได้ไม่รู้ว่าจะแก้ตรงไหน เพราะว่าการแก้นิสัยคนก็เหมือนการตีค้อง ค้องลูกโตๆหากค้องโง่ๆก็จะไม่ดัง ค้องไม่โง่คือเคาะตรงปุ่มแม้มันดังกระหึ่มเชียวละ คนก็เหมือนกันถ้าหาความเสื่อมเสียก็ต้องหาปุ่ม บางคนหาปุ่มเจอก็แก้หาย แต่นางคนเล็กนี้หาปุ่มไม่เจอ ก็เลยไม่รู้ว่าจะแก้ตรงไหน นายโจรต้องจนใจ แก้นิสัยนางมุสาไม่สำเร็จดังเจตนา บนนาวาก็จึงเกิดความวุ่นวายเพราะฤทธิเดชของนางปากเปราะ มันยุให้ทะเลาะประทุษร้าย กลาสีเกิดตีกันใหญ่ประเดี๋ยวตีหัวประเดี๋ยวตีท้ายเพราะปากนางมันยุให้ต่อยตีกัน นายโจรก็คิดว่าถ้าเลี้ยงไว้อย่างนี้ สำเภาของเราคงอับปางแน่ ไม่ได้เล่นผีไปปล้นใครอีก ก็เลยต้องปล่อยนางให้ลอยแพเป็นไปตามยถากรรม แต่เรื่องก็ยังไม่จบ เพราะมีนกอินทรีสองตัวบินมา นกใหญ่ เหลือบแลเห็นมนุษย์ในท้องสมุทรอนาถา เกิดสมเพชเวทนา จึงได้พาให้นางรอดตาย สองปักษาพากันสอนให้เจ้าหล่อนก่อท่อนไม้ นกเมียนกผัวช่วยกันหาบหัวหาบท้าย บินหามไปสู่อัมพร หาบไปสู่ฝั่ง นางทรลักษ์ปากอัปรี เมื่อเห็นนกอินทรีพาบินจร เกิดคันปากอยากจะบอนคิดจะผ่อนให้หายปากคัน แม้คันขยุบขยิบขึ้นมาเสียแล้วไม่ได้แต่หลอมานาน พอใกล้นกอินทรี มือไต่ไปที่ท่อนไม้ เข้าไปใกล้นกหัวนั้นทำเป็นกระซาบกระซิบขยิบขยันพูดเที่ยวพญาอินทรี แล้วไต่มาทางนกเมียพูดคำเสียดสอเสียดสี ว่าปักษาพญาอินทรี กล่าววาทีเกี้ยวโลมนาง เอาเสียจนเกิดเรื่อง นางนกเมียพอรู้ว่าพระเอกนอกใจ แม้ นางนกอินทรีก็เลยโกรธ หัวอกอันเดียวกันไม่ว่าจะเป็นนก หรือเป็นคน ถ้าจับได้ว่าแฟนเจ้าชู้ตำหูตำตาซึ่งหน้า ใครบ้างจะทนไหว นางนกอินทรีตัวเมียโกรธปล่อยท่อนไม้เที่ยวจิกตีผัว แต่เป็นผลให้นางปากชั่วกลายเป็นผี ได้ลงทะเลอเวจี เพราะวจีมุสาวาทา กลายเป็นศพที่ถูกคลื่นซัด มาติดที่หน้าวัดแห่งหนึ่งนา วันนั้นสมภาร ท่านลงมาตีนท่า ไปเจอสีกามานอนโช เจออสุพังก็เลยบังสุกุลว่าโอ้โอแม่คุณ มาปะสโมสุโข พระกับผีเห็นกันได้ที่ไหน บังสุกุลยันเลย ท่านก็เลยคิดว่าเจ้าผีพเนจรมันคงไม่ได้ไปผุดไปเกิดที่ไหน เพื่อจะได้สงเคราะห์ให้มันได้พลานิสงส์ก็เลยเอาหัวกะโหลก ไปทำกระถางธูป ตั้งไว้ที่หอสวดมนต์ เมื่อพระมาสวดมนต์ก็จะได้ปลงกรรมฐาน อาศัยเป็นกระถางธูปมันจะได้อานิสงส์จากพระท่าน ทำกิจอย่างนี้จะได้ไปผุดไปเกิด ท่านคิดอย่างนั้นท่านก็เอาไป แม้ผิดหวังอย่างย่อยยับเลย นับตั้งแต่ได้กระถางธูปใหม่ พระวัดนั้นสวดมนต์ไม่ลงกัน แต่ก่อนนั้นลงกันดี พอได้กระถางธูปลูกใหม่สวดมนต์ไม่ลงกันเสียแล้ว ก่อนจะหันธรรมยัง สมภารตั้งโยโส คอสองขึ้นนะโมลูกแสลูกแถวขึ้นสัพพี เนี่ยหลวงพี่ไก่สวดยันเต หลวงตาเมสวดกรณี หลวงปู่มีผ่าไปเอวังเม หลวงตาน้ำสวดยันทุนหลวงตาปุ่นพึมพำว่า ปริตันตัมพนามเห เกิดทุ่มเถียงเสียงโยเย สวดมนต์โมเม จบลงด้วยมวย ซัดมวยกันเข้าไม่ได้กรวดน้ำไม่ได้แผ่เมตตา ก็รู้สึกว่า อะไรมาทำให้เราพลั้งเผลอวิปลาสไป ถ้าจะกะโหลกอันนี้ เอากะโหลกอันนี้ไปทิ้งป่า ไปอยู่ตามประสาผีเถอะ นึกว่าจะสิ้นเรื่องกลับร้ายหนักไปกว่าเก่าเสียอีก ทีแรก ก็ไม่มีเรื่องอะไรสงบอยู่พักหนึ่ง แต่อยู่ต่อมา พวกมอมเมาประชาชน เขาก็เข้ามาใช้สรท สุราเถื่อน ไปต้มเหล้าที่ไหนตำรวจก็จับที่นั่นหนักๆเข้าก็หนี ปรึกษากันว่าไปต้มในป่าช้าดีกว่า ตำรวจคงจะไม่จับเพราะว่ากลัวผี ตกลงจัดหาก้อนเส้ามาทำเตา คนหนึ่งก็เกิดตาลายผ่าไปคว้าเอากะโหลกของนางคนนี้มาทำก้อนเส้า เลยเป็นผลให้เหล้าเสียประวัติมาจนถึงทุกวันนี้ นับแต่นั้นเหล้าจึงถูกผีสิง แต่ก่อนกินเหล้าเขาว่าสนุกไม่เกิดทุกข์ผิดธรรมผิดศีล แต่เพราะฤทธิ์ของกะโหลกผีราคิน เหล้าก็เลยสิ้นสนุกไป เกิดดุร้ายใจมืดคลึ้ม ถ้าใครดื่มเหล้าแล้วเป็นฉิบหายเป็นฉิบหาย ตั้งแต่นั้นเหล้าจึงเป็นเหตุให้ใครแตะต้องแล้วต้องย่อยยับ เป็นเรื่อง เป็นราว ถึงเป็นเพื่อนเป็นฝูงกันแท้ๆจำกันไม่ได้ ทะเลาะวิวาทกัน พ่อกับลูกจึงไม่ให้กินเหล้าในวงเดียวกัน เดี๋ยวลูกลูบหัวพ่อ เพราะมันเลอะเทอะกันแล้ว เพราะเจ้าขี้เมาเมาเหล้า ก็เกิดตีกันใหญ่ เสียงลั่นป่าช้า พระทั้งวัดก็แตกตื่นลงมาห้ามทับขี้เมา ซักไซ้ไต่ถาม ก็ได้ความว่าอ๋อ กระโหลกของนางผีตัวนี้เอง มันช่างร้าย ให้โทษ เพื่อจะให้มันหมดพิษหมดภัย ช่วยกันขนขี้เถ้าตรงเตาเนี้ย ไปทิ้งในแม่น้ำ มันจะได้ไม่มีแรงอาละวาด จะสงเคราะห์อย่างนั้น กลับผิดหวังอย่างย่อยยับ เสียหายที่สุด เพราะ กระดูกของนางคนนี้ ก็ซึมซับ ลงไปทุก แควทุกแม่น้ำบึงบ่อ น้อยใหญ่ทั่วผิวโลก กระทั่งแม่น้ำเจ้าพระยา ไหลเข้าไปตามก๊อกตามบ้าน ทั่วไปทั้งหมด เป็นเหตุให้คนดื่มกิน ก็เลยสิ้นสัจจา มีวาจาไม่แน่วแน่ มนุษยพันธุ์เกิดผันแปร และโกหกตอแหลกันจนถึงทุกวันนี้ จริงไม่จริงตรองเอาเองก็แล้วกัน คำสรุปมีบอกว่า อันวาจาชั่วตัวอุบาท คำว่าอุบาทนี้แปลว่าแตกกระจาย เราได้ยินว่าอุบาทนี้ก็แปลว่าแตก ทำให้รักกันไม่ได้ วาจาชั่วตัวอุบาท มันร้ายกาจ เสียเหลือที่ แม้แต่ลูกของพ่อแม่ก็ไม่ดี เป็นน้องพี่เขาก็รำคาญ หากเป็นเมียผัวก็หน่าย หากเข้าใกล้สัตว์เดรัจฉาน ก็ยุแยงให้แหนงกัน ทำลายผลาญสามัคคี แม้จะตายกลายเป็นศพ ก็บัดซบไปถึงซากผี ไปอยู่วัดวาบรรดาเถรชี ก็ยังสับผีไม่ลงกัน แม้จะเผาเป็นเถ้าละเอียด เป็นเสนียดไปถึงเถ้าถึงฐาน เอาไปเทลงลำธาร ก็สามานแก่ผู้ดื่มกิน เป็นเหตุให้ชาวประชา มีวาจาไร้สัตย์ไร้ศีล เกิดหมองมัวทั่วแดนดิน เพราะลมลิ้นที่หลอกลวง ข้อคิดสอนใจ มีปากอย่าสักแต่พูด จงวิเคราะห์ แล้วค่อยวิจารณ์ ความร้าวฉานจะไม่เกิด จงคิดทุกครั้งที่พูด แต่ไม่จำเป็นที่จะต้องพูดทุกคำที่คิด ถ้าพูดทุกคำที่คิด จะติดคุกทุกครั้งที่พูด สำหรับรายการธรรมโอสถในวันนี้ ก็หมดเวลาลงแล้ว ขอความเจริญในธรรมจงมีแด่ท่านสาธุชนผู้ฟังรายการทุกท่าน ขอน้อมนำคำโคลงโลกนิต ซึ่งเนื่องมาด้วย คำสัจจะวาจา ว่าสอนหรือเอียน หอน หด คืน คำกล่าวสาธุชนยืน อย่างนั้น ทรชนกล่าวคำฟื้น คำเล่า หัวเต่ายาวเลี้ยวสัน เลลิ้นทรชน ขอความเจริญในธรรม จงมีแด่ท่านสาธุชนผู้ฟังรายการธรรมโอสถในวันนี้ ท้ายที่สุดของรายการ ขอทุกท่านจงมีความสุข ขออำนวยพร